ชุมทางดาวทอง
น้องอุพันพิสาจูประเสริฐเธอเคยประกวดชุมทางเสียงทองมาแล้วเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด และเป็นพิธีกรมืออาชีพแถมยังควักทุนตัวเองสอนร้องเพลงฟรีให้กับผู้ที่อยากร้องเพลงลูกทุ่งแต่ไม่มีทุนระดับครูขนาดนี้เสียงร้องจะขนาดไหนไปดูกันเลย
สวัสดีค่ะ ชื่ออุพันธ์พิสาจูประเสริฐนะคะ วันนี้มาประกวดในรายการชุมทางดาวทองค่ะถือว่าเป็นรายการที่น่าสนใจมากๆ แล้วก็เป็นรายการแรกในประเทศไทยนะคะที่รวบรวม เอ็ม ซี Pretty แล้วก็เน็ตไอดอลมาร้องเพลงลูกทุ่ง ยังไงก็ฝากเชียร์อุด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
เห็นแบบนี้เนี่ยน้องอุ๊เป็นครูสอนร้องเพลงด้วย
ค่ะ ใช่ใช่
สอนอยู่ที่ไหนคะ
เป็นเป็นงานเสริมค่ะ สอนอยู่ที่คลองสามปทุมธานี แล้วก็เป็นสัญจรด้วยค่ะ สอนฟรีนะคะ ชื่อว่าบ้านเพลงรักค่ะ
บ้านเพลงรักใครอยากเรียนร้องเพลงลูกทุ่งฟรี
บ้านเพลงรัก
ใช่
ไปหาครูอุที่นั่น
หนูอยากจะถามว่าเป็นครูแล้วลูกศิษย์ลูกหาเยอะไหมคะ
ตอนนี้ที่เรียนอยู่ก็มีสิบคนค่ะ
สิบคน
สิบคนนี้
สิบคนนี้มีได้สตังค์อยู่สองคน ซึ่งเขาเป็นวัยทำงานแล้วเขาสะดวกใจที่จะจ่ายสตังค์เพื่อเอาทุนตรงนี้ไปต่อให้เราเป็นเพลงบ้านเพลงรักสัญจรไปสอนเด็กๆที่เขาไม่มีเงินจริงๆอะค่ะที่จะเรียน
แล้วทำไมไม่สอนเก็บตังค์ให้ปกติเหมือนคนอื่นเขา
เราอะเริ่มต้นโอกาสจากการฟรีค่ะ ครูสอนให้เราร้องเพลงฟรีโดยที่ไม่เสียสตังค์แม้แต่บาทเดียวเลยค่ะ แล้วเราก็เลยเลยเหมือนว่ารู้คุณแบบนั้น ทีนี้ถ้าเราถ้าเราจะเริ่มต้นชีวิตการร้องเพลงสักครั้งหนึ่งพอเราจะเป็นครูเราก็ควรจะเริ่มต้นจากการที่ให้คนอื่นเหมือนที่เราได้รับ อย่างน้องชื่ออะไรนะน้องคนเมื่อสักครู่นี้นักร้องงานเลี้ยง
น้องหญิง
น้องหญิงไปบ้านพี่เลยคลองสามค่ะ สอนฟรีตลอดชีวิต
นะไปเรียนนะเขาไปเรียนนะเขาต้องรวมกัน
ไม่แล้วมันแล้วมันร้องดีแล้วเหรอมันจะสอนคนอื่นเขาวะเองร้องเรียร้องก่อนว่าให้คณะ
พี่อูคะ
จ้า
กรรมการเขาชมก่อนว่าเองร้องดีแล้วเขาไปสอนชาวบ้านเขา
เอาเหรอ
พี่บาท
เอาชีวิตของเราต้องเริ่มแบบนั้นเหรอ
นี่เดี๋ยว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 
ไอ้หนิงนะไม่ต้องเป็นห่วงหรอกเดี๋ยวพี่สอนมันเอง
อ๋อ
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยทะเลาะกันเดี๋ยวค่อยทะเลาะกัน
ใจเย็น
เอาเพลงอะไรมาร้อง
ทางสายใหม่ ก้าวไปสู่โลกกว้างแม้จะไม่รู้ทางเราก็จะก้าวไปแม้ถนนสายนี้เป็นทางสายใหม่ไม่รู้สิ้นสุดตรงไหนเราก็จะก้าวเดินก้าวเดินเผชิญโชคชะตาไปตายดาบหน้าดีกว่าดูความยับเยินไม่อยากเห็นภาพที่เขากำลังเพลิดเพลินไม่อยากเผชิญเจ้าสาวที่ไม่ใช่เรา กรรมมาเกยต้องเลยจากจร ขอ ลาก่อนลาแล้วแฟนเก่า เกิดมาจน เขาไม่สนใจเรา อยู่กับความว่างเปล่า ขาดคนเขาเห็นใจ ก้าวไป สู่ทางเบื้องหน้า แล้วแต่โชคชะตา นั้นจะพา เราไป ไม่ขออยู่ อยู่ก็ อาย ขอเดินทางสายใหม่ เป็นตายไม่ขอย้อนคืน ขอบคุณค่ะ
ร้องเพลงขัดกับบุคลิกเหลือเกิน
นั่นสิ
ไม่น่าเชื่อเลยอ่ะ
เออ
ครูอ่ะครูสอน
คุณครูอุครับ
ค่ะ
ความเป็นครูไง ฉะนั้นผมกลัวแล้วผมให้ครูปิ่มดีกว่า
เออ
หาสาระอะไรได้บ้างไหมคะ ก็คือคำว่าครูมันมีความขลังแล้วก็ความศักดิ์สิทธิ์อยู่ในตัวอยู่แล้วนะคะ ขออนุญาตให้คะแนนเต็มเต็มล้านเปอร์เซ็นต์เลยสำหรับเรื่องของครูจิตอาสา ปรบมือให้น้องอูด้วยนะคะ
แต่ว่าอันนั้นคะแนนครูจิตอาสาไม่เกี่ยวกับร้องวันนี้
ไม่เกี่ยวในร้องวันนี้ แต่ว่าเป็นกำลังใจให้
ก็ถือว่า ครู ทำให้อารมณ์เคลิ้มไปหน่อยนะครับ เคลิ้มไปทางความไพเราะของเพลงนี่ครูร้องดีครับสมแล้วที่เป็นครูขอบคุณครับ
พ่อ
ดาวพูดก่อนดาวพูดก่อนพ่อบอกให้ดาวพูดก่อน คุณลูกค่ะขอชื่นชมจริงๆค่ะดาวนั่งฟัง สมกับคำว่าครูจริงๆลูกเอื้อนลูกหยอดแล้วก็อารมณ์เพลงนะคะได้หมดเลยแต่มาแบบ เป็นคนที่ร้องเพลงช้าแล้วมีการชวนตลกไปในเพลงด้วย <laughs> อีกอาชีพหนึ่งที่ครูเล่นได้คือตลกนะคะเก่งมากๆค่ะ
ครับผม ครูอุนะครับ ผมดูที่แววตาดูที่หลายๆอย่างผมว่ามีอะไรน่าค้นหา นะครับ ค้นหาอะไรของดีๆในตัวเขาไม่ใช่สรีระ <laughs> นะฮะก็ จุดเด่นที่ครูสามารถทำให้คนเห็นได้ก็คือการเล่าเรื่องการเล่าเรื่องในเพลงนี่ผมว่าครูทำได้ดีมากๆครับผมขอบคุณมากครับ
ศิลปินแห่งชาติที่จะคอมเมนต์ครับ
หนู
ยังไม่ได้เริ่มนับเลย
ในในฐานะครูเพลงนักร้องลูกทุ่ง เสียงหนูนะเป็นเป็นนักร้องลูกทุ่งอาชีพร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะสมแล้วที่หนูเป็นครูสอนก็ขอให้
โชคดี
เอาละฮะ ต้องบอกว่าท่านผู้ชมอาจจะสงสัยว่าเอ้ยแล้วเขาเป็นครูมาร้องแข่งกับนักร้องที่เป็นสายแดนเป็น เอ็ม ซี อะไรเงี้ยแล้วสู้กันได้เปล่าอันนี้อย่างที่บอกไงน้องเขาร้องเพลงหวานดีแต่ถ้าทางลีลาในเพลง
ผมว่าสันดานเขามีแต่เขานานๆเขาออกทีนึงไงจริงๆผมว่าถ้ามากกว่านี้
เขาเรียกว่าอารมณ์ป๋าสันดานมันดูยังไงไม่รู้
ความหมายของพี่ว่าร้องดีเขาอาจจะ entertain ไม่เก่งก็อาจจะไม่ได้เข้ารอบใช่ไหม
เป็นไปได้
แล้วอย่างนี้ entertain ไม่ดีร้องไม่ดีด้วยเนี่ยเข้ารอบได้ไหม
เอ้าไม่แน่ กรรมการเขาบอกว่าเพลงมีหลายรสชาติ สังเกตไหมเดี๋ยวนี้บางเพลงร้องนักร้องร้องหน่อยเดียวที่เหลือคนดูร้องทั้งหมดเลย
เอาอย่างนี้ก็ยังมีสิทธิ์เข้ารอบ
เมื่อกี้ใช่เลยคนดูร้องทั้งหมด
เอาละแต่ที่แน่ๆน้องอุเนี่ยนะ อาจจะรู้จักคุ้นเคยดีเพราะว่า
ใช่
เป็นนักร้องประกวดในรายการชุมทางเสียงทองเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด
ใช่ใช่มากสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด
สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด
เคยมาประกวด
เมื่อสี่ปีก่อนนี่เองนะฮะ
ยังไม่ได้เป็นครู ยังไม่ได้เป็นอาจารย์ครูสอนเรียนอะไรยัง
ยังตอนนี้ก็ยังยัง
ตอนนี้เป็นเด็กอยู่ ยังน่ารักอยู่
ขอบคุณมากค่ะ
ครับผมเมื่อตอนสี่เจ็ดนะ
ให้ให้น้องอุ๊ ฝากอะไรหน่อยไหมไหม
ดีกว่า
ประชาสัมพันธ์ตัวเองเชิญ
ประชาสัมพันธ์ก็ขอฝากเรื่องบ้านเพลงรักแล้วกันค่ะเปิดสอนร้องเพลงลูกทุ่งฟรีสำหรับคนที่มีความตั้งใจจริงแล้วก็ไม่มีสตางค์นะคะส่วนคนที่อยากจะเรียนแต่พอจะมีกำลังทรัพย์หน่อยก็จ่ายเข้ามาค่ะเพราะว่าเงินของท่านจะเป็นทุนให้อุสัญจรไปยังพื้นที่ที่เขาขาดจริงๆอะค่ะฝากไว้ด้วยนะคะ